การเลี้ยงโคนมได้ชื่อว่าเป็นอาชีพพระราชทาน คนที่เลี้ยงโคนมต่างภาคภูมิใจ ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเอาอาชีพนี้มาสอนเป็นหลักสูตร ในกระบวนการเรียนการสอนสัตวบาล สอนอย่างครบวงจร และวันนี้ฟาร์มของที่นี่ทันสมัยมาก สาระดีๆเหล่านี้อยู่ในช่วง Modern College เชิญรับชมครับ
ครับจุดเริ่มต้นของการทำฟาร์มโคนมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับเริ่มมาตั้งแต่เอาโคพื้นเมืองมาเลี้ยงแล้วก็คัดโคที่ให้น้ำนมดีมาเป็นโคนมโคที่ให้เจริญเติบโตดีมาเป็นโคเนื้อเริ่มต้นจากที่มีการรีดนมเองด้วยมือนำนมมาต้มขายให้ตลาดผู้ซื้อในเมือง แล้วก็พัฒนากลายมาเป็นโคนมที่แบ่งการเลี้ยงเป็นโคเล็กโคสาวโครีดนมโครายในปัจจุบันนี้ครับนะครับเลือกก็เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาอาชีวเกษตรในระดับปวช ปวส และก็ ถึงระดับปริญญาตรีสาขาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ครับครับโคนมที่นี่นะครับนี่จุดเด่นก็คือเป็นโคนมที่ มีการพัฒนาการเรียนมาตั้งแต่ความต้องการพื้นฐานของเกษตรกรในพื้นที่นะครับคือจังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นจังหวัดที่นิยมการเลี้ยงสัตว์ใหญ่ทั้งโคเนื้อโคนมแล้วก็มีการอบรมการสร้างเกษตรกรการเลี้ยงโคนมตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับและก็พัฒนาจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสหกรณ์โคนมศรีสะเกษในปัจจุบันมีกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมและก็มีกลุ่มอาชีพนี้เฉพาะนะครับขั้นตอนการเลี้ยงโคนมนะครับที่นี่ก็แบ่งกลุ่มโคนมเป็นกลุ่มลูกวัวแล้วก็วัวรุ่นวัว วัวสาววัวรีดนมและก็วัว วัวนมแห้งนะครับวัวระยะนมแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แบ่งเป็นถ้าเป็นวัวรีดนะฮะวัวรีดนมก็จะเอานำมารีดนมวันละสองครั้งนะครับก็คือรีดนมตอนเช้าแล้วก็ ตอนบ่ายนะครับ การเลี้ยงก็ใช้อาหารมีอยู่สองอย่างก็คืออาหารข้นกับอาหารหยาบอาหารข้นจะเป็นอาหารอาหารกระสอบซึ่งเอามาใช้สำหรับวัวรีดนมส่วนอาหารหยาบก็จะมีหญ้าสดและก็ฟางนี้นะฮะแล้วก็พร้อมกับอาหารเสริมทั่วไปนะครับในในในการเลี้ยงการเลี้ยงโคนมของที่นี่นะครับน้ำนมที่ ผลิตได้จากการโรงรีดนมนะครับนมสดจากฟาร์มเราจะส่งไปเข้าโรงงานแปรรูปน้ำนมและผลิตภัณฑ์นมนะครับออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์นะครับไอศครีมผลิตภัณฑ์นมต่างๆนมกล่องนม ยู เอช ที อย่างนี้นะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เราจะนำไปจำหน่ายผลผลิตที่หน้าวิทยาลัยมีร้านมินิมาร์ทนะครับสำหรับการจำหน่ายผลผลิตของวิทยาลัยแล้วก็ส่งให้กับผู้ประกอบการที่จะไปส่งเป็นนมโรงเรียนโรงเรียนต่อไปครับ
ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ